ทำแบรนด์น้ำหอมอย่างไรให้ขายดี หนึ่ง แพ็กเกจต้องสวยดูดีเลยค่ะ เพราะสิ่งแรกที่ลูกค้าได้เห็นได้สัมผัส ก็คือการเห็นรูปลักษณ์ภายนอกของสินค้าของเรา นั่นก็คือกล่องหรือแพ็กเกจนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการออกแบบเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยหยุดสายตาหยุดความสนใจของลูกค้าได้ การลงทุนในแพ็กเกจ การลงทุนเรื่องการออกแบบเป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่ควรลงทุนในการทำแบรนด์น้ำหอมค่ะ สอง ราคาขายต้องเหมาะสมกับกลุ่มลูกค้า อย่างที่เราเกริ่นให้ทราบแล้วนะคะ ในรายละเอียดของการที่เราจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของกลุ่มลูกค้าของเรา มันมีส่วนสำคัญมากกับการตั้งราคาค่ะ เพราะเขาจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อนั้นเนี่ย คนบางกลุ่มเขาจะดูที่ราคาก่อนเป็นสำคัญค่ะ ถ้าเขาสามารถซื้อได้โดยที่เขาไม่ต้องกังวลมาก การซื้อน้ำหอมของคุณก็จะเป็นเรื่องง่าย การตัดสินใจซื้อก็จะเป็นเรื่องง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นการตั้งราคาขายให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคุณมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นนักเรียน นิสิตนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ การตั้งราคาเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ หรือ สามร้อยเก้าสิบ เพื่อที่เขาจะจ่ายต่อบิลได้ง่าย หรือเขาจะสามารถซื้อ หนึ่ง ขวดหรือ สอง ขวดได้ต่อบิลต่อเดือนไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณขยับกลุ่มขึ้นไปให้สูงอีกนิดนึง เป็นกลุ่มพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานเงินเดือนมีเงินเดือนประจำทำงานแล้ว ราคาขายของคุณก็อาจจะตั้งได้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ ถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบ หรือ แปดร้อยเก้าสิบ เลยก็ได้ แล้วแต่กลุ่มลูกค้า เขาก็จะสามารถ สามารถจ่ายต่อบิลได้ รวมถึงภาพลักษณ์ในแบรนด์ของคุณก็จะดูดีด้วย บางทีลูกค้าไม่ได้อยากซื้อของถูกเสมอไปนะคะ ลูกค้าต้องการของดูดีที่เหมาะสมกับเขา ต้องการของมีคุณภาพในราคาที่เขาจ่ายได้ เพราะฉะนั้นราคาก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถขายได้หรือขายไม่ได้ค่ะ สาม การมีคอนเซปต์แบรนด์ที่ชัดเจนหรือแตกต่างนะคะ น้ำหอมในปัจจุบันในตลาดมีเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะสามารถสร้างความโดดเด่นหรือสร้างความจดจำในแบรนด์ของคุณให้กับลูกค้าได้คือความแตกต่างในแบรนด์ของคุณค่ะ ชื่อแบรนด์ การออกแบบแพ็กเกจ การออกแบบชื่อกลิ่น รวมถึงการออกแบบภาพโฆษณาต่างๆ ให้แตกต่าง ให้โดดเด่น ให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะในแบรนด์ของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นภาพลักษณ์ที่น่าจดจำ เป็นภาพลักษณ์ที่จดจำในแบรนด์ของคุณให้กับลูกค้า อย่างเช่นแบรนด์น้ำหอมกัลยานะคะ เราก็จะเน้นที่สีขาวหรือสีชมพูเป็นหลัก หรืออาจจะเป็นสี soft ๆสีพาสเทล เราจะไม่เน้นสีสันที่ฉูดฉาดเพื่อให้ลูกค้าจดจำได้ง่าย รวมถึงในชื่อกลิ่นของเราในแต่ละกลิ่นใน signature ของเรา เราก็จะใช้ตัว K นำหน้า ซึ่ง เป็นชื่อเป็นตัวแรกของตัวกัลยา เป็นตัว K นะคะ K Bike K Face K Kids อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้ตัว K นำหน้า เพื่อให้ลูกค้าสามารถทราบเห็นแล้วก็ทราบเห็นแล้วก็สามารถจดจำได้ว่านี่คือกลิ่น signature ของน้ำหอมกัลยา หรือบางคนก็อาจจะตั้งชื่อกลิ่นให้แหวกแนวไปเลย เพื่อสร้างจุดสนใจให้กับสินค้าของเราก็ได้ มีบางแบรนด์นะคะ ใช้ชื่อสัตว์นะคะ สัตว์ป่ามาเป็นชื่อของแบรนด์สินค้ามาเป็นชื่อของชื่อกลิ่นก็มีเหมือนกัน โดยสร้าง story ที่น่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นการที่จะทำแบรนด์น้ำหอมอย่างไรให้ขายดี คุณก็จะต้องมีความแตกต่างในตลาด คุณจะต้องมีความแตกต่างในคอนเซปต์แบรนด์ที่ชัดเจน ลูกค้าก็จะจดจำภาพลักษณ์ของคุณได้ง่ายขึ้นค่ะ สี่ เลือกกลิ่นให้ถูกกับกลุ่มเป้าหมายและมีกลิ่นให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าในปัจจุบันสมัยนี้นะคะ ชอบเลือกค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าโดยทำกลิ่นให้เลือกแบบหลากหลายนะคะ ถ้าคุณมีกลิ่นที่เหมือนกันทั้งหมดในท้องตลาด คุณก็จะไม่มีจุดเด่น คุณก็จะไม่มีจุดขายเพราะฉะนั้นการทำแบรนด์น้ำหอมในกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะแบรนด์ของคุณ มันก็จะตอบโจทย์ในความเป็นเอกลักษณ์ และก็ลูกค้าไม่สามารถที่จะหาซื้อกลิ่นนี้ได้จากแบรนด์อื่น นอกจากแบรนด์ของคุณเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นการที่คุณจะมีกลิ่นน้ำหอมเป็น signature เป็นแบรนด์ของคุณนั้นเนี่ยไม่ยากค่ะที่น้ำหอมกัลยานะคะ เรามีกลิ่น signature ที่เรา blend ไว้แล้ว เพื่อตอบสนองความต้องการทางด้านนี้ให้กับลูกค้าค่ะ เรามีกลิ่นให้เลือกมากกว่า สิบ กลิ่นขึ้นไปเลยนะคะ โดยมีความแตกต่างทางกลิ่นอย่างชัดเจน ลูกค้าสามารถเลือกกลิ่นที่เป็น signature ของแบรนด์น้ำหอมกัลยาไปทำแบรนด์ของลูกค้าเองได้เลยค่ะ ลูกค้าก็จะมีกลิ่นที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่ซ้ำใครแต่ก็จะมีคำถามลูกค้าบางคนนะคะว่ากลิ่นที่เขาเลือกเนี่ยก็จะไปซ้ำกับของคนอื่นอีกอะสิ ตอบค่ะ ซ้ำจริงค่ะ แต่คุณลูกค้าขา คนไทย เจ็ดสิบ ล้านคนนะคะ มันยากมากที่การที่ลูกค้าหนึ่งคนซื้ออีกหนึ่งแบรนด์แล้วจะมาบังเอิญมาเจอเราในกลิ่นที่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นตั้งแต่ทำน้ำหอมมานะคะ ยังไม่มีลูกค้าคนไหนแจ้งมาว่ามีกลิ่นซ้ำกันเลย การเลือกกลิ่นนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ และการที่เราจะทำแบรนด์น้ำหอมและมีกลิ่น signature เป็นของตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องเสียค่า blend ถึง สามสี่ หมื่นต่อกลิ่นเนี่ยนะคะ คุณหาได้ที่น้ำหอมกัลยาเลยค่ะ เราตอบโจทย์ความต้องการกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ของลูกค้านะคะ โดยการที่เราเนี่ยได้สร้างกลิ่น blend ขึ้นมานะคะ เพื่อที่ให้ลูกค้าเลือกเป็นกลิ่น signature ของน้ำหอมกัลยาค่ะ มีให้เลือกมากกว่า สิบ กลิ่นเลย ลูกค้าสามารถใช้กลิ่น signature ตัวนี้นะคะ เอาไปใช้ทำแบรนด์ของตัวเองได้เลยค่ะ มีความเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ ห้า ทำแบรนด์น้ำหอมกับมืออาชีพ ข้อนี้สำคัญมากค่ะ สำคัญมาก เพราะว่าเงินที่คุณลงทุนไปนั้นเนี่ย คุณจะได้ของที่ออกมาตามที่ต้องการหรือเปล่าขึ้นอยู่กับข้อนี้เลยค่ะ ถ้าคุณทำแบรนด์น้ำหอมกับมืออาชีพ หนึ่งก็คือเขาจะสามารถตอบโจทย์หรือสามารถทำให้สิ่งที่คุณคิดนั้นออกมาได้เป็นจริงค่ะ บางคนนะคะ ยังไม่มี อะไรเลยในเรื่องของการทำแบรนด์ เช่น ยังไม่รู้เลยว่าชื่อแบรนด์จะชื่ออะไร ยังไม่รู้เลยว่าโลโก้จะออกมาเป็นอย่างไร บางคนนะคะทำโลโก้แบรนด์ออกมาแต่วาดวาดออกมาให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณทำแบรนด์กับน้ำหอมมืออาชีพนะคะ เขาก็จะสามารถทำสิ่งทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้คุณออกมาได้ เป็นชิ้นเป็นอันจนประกอบร่างออกมาเป็นน้ำหอมของคุณได้ค่ะ สองนะคะ ทางผู้ผลิตจะมีมาตรฐานในการผลิตที่ค่อนข้างสูง และถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ผู้ผลิตจะต้องขึ้นทะเบียนกับกระทรวงสาธารณสุขขอเป็นผู้ผลิตเครื่องสำอาง เพราะฉะนั้นมาตรฐานต่างๆ ก็จะถูกตรวจสอบโดยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ สาม น้ำหอมที่คุณผลิตออกมานั้นก็จะเป็นน้ำหอมที่ถูกกฎหมาย เพราะว่าทางผู้ผลิตนะคะ ได้ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงสาธารณสุขแล้ว เขาก็จะสามารถเป็นผู้ขอเลขจดแจ้งให้กับคุณได้ น้ำหอมที่ถูกต้องนะคะ จะต้องมีเลขจดแจ้ง จะต้องมีเลขจดแจ้งแจ้งเป็นเลขสารระบบของน้ำหอมว่าผลิตโดยใคร ใครเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้ หมดอายุเมื่อไหร่ รายละเอียดทุกอย่างจะอยู่ในสารระบบของใบรับแจ้งค่ะ สี่ คุณอาจจะได้คำแนะนำหรือทริคในการขาย ทริคในการทำแบรนด์ รายละเอียดในการเลือกกลิ่นที่คุณไม่เคยทราบมาก่อน จากผู้ผลิตที่ได้มาตรฐาน จากโรงงานที่เป็นมืออาชีพ เนื่องจากเขาทำแบรนด์มาแล้วมากมาย เขามีประสบการณ์มาแล้วมากมาย เขาก็จะสามารถแนะนำให้คุณทำแบรนด์น้ำหอมของคุณได้อย่างถูกต้องค่ะ ห้า คุณจะได้ทุกสิ่งครบจบในที่เดียวค่ะคุณสามารถเข้ามาในที่ที่เดียวในโรงงานที่มีมาตรฐานกับมืออาชีพ ไม่ว่าคุณจะอยากได้น้ำหอมของคุณแบบไหน อยากได้ขวดอย่างไร อยากได้กล่องแบบไหน สติกเกอร์เป็นแบบไหน คุณสามารถจบได้ในที่เดียว และทุกอย่างที่ออกมา ก็จะเป็นน้ำหอมในแบบของคุณ คุณจะเป็นผู้กำหนดแบบทุกอย่างเอง แบบสติกเกอร์ แบบกล่อง แบบสี ทุกอย่างคุณจะเป็นผู้กำหนดเอง เพราะนั่นคือแบรนด์น้ำหอมของคุณค่ะ ฉะนั้นการทำแบรนด์น้ำหอมให้ขายดีจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ น้ำหอมกัลยาเราสามารถตอบโจทย์ให้ทุกความต้องการของลูกค้าได้ ไม่ว่าคุณจะต้องการกลิ่นอะไร ต้องการกล่องแบบไหน ต้องการขวดอย่างไร เราสามารถสร้างสรรค์ เราสามารถค้นหาสิ่งที่คุณต้องการให้ได้ค่ะ แล้วมันก็จะออกมาเป็นแบรนด์น้ำหอมที่คุณต้องการอย่างแท้จริงนะคะ สำหรับใครที่สนใจทำแบรนด์น้ำหอมนะคะ ก็สามารถปรึกษากับเราได้ เรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้ธุรกิจน้ำหอมนี้นะคะ เราก็มีคอร์สอบรมธุรกิจการทำน้ำหอมเบื้องต้นด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางเลยค่ะ